สวัสดีครับ Flying Fanzone นะครับ คลิปนี้เราจะพามาชมฟุตบอลไทยลีกนัดเปิดฤดูกาลนะครับ ระหว่างการท่าเรือกับอยุธยายูไนเต็ดนะครับ ที่สนาม Pat Stadium อันนี้จะเป็นบูธผู้สนับสนุน การนักเตะ อันนี้คือบูธขายเสื้อนะครับ เป็นของมิซูโน่
ก็มาลองด้านนี้ได้นะครับ มาลองด้านนี้ได้นะครับ
ปรบมือครับ และทั้งหมดนี้คือภาพที่แสดงถึงความพร้อม และศักยภาพของสโมสรภายใต้การนำของท่านประธานโพธิพงษ์ล่ำซำที่มีแรงสนับสนุนมากมายจากหลาก
ครับก็ ต้องมารับตั๋วปีก่อนนะครับ ที่ช็อปสโมสร ไม่รู้ว่าวันนี้มีอะไรขายบ้างในช็อป ในช็อปไม่มีอะไรเลย อันนี้เป็นแถวมารับตั๋วปี ตั๋วปีปีนี้เป็นใบเล็กนะ ไม่ใช่ใบใหญ่ไม่มีสายคล้องด้วย แต่ว่าก็ได้เสื้อมิซูโน่ ถ้วย เพรสซิเดนต์ครับที่ชนะ การแข่งขันเพรสซิเดนต์ครับที่อินโดนีเซียครับ ตัวปีเขาว่าแลกโดนัทฟรีได้หนึ่งชิ้นครับ ครับแลก ได้ไหมครับ
ได้ครับผม หนึ่งสี่หนึ่ง
อีแรงอีแรงตัวพ่อ
ไม่ได้เจ้าเหรอ
นิเวศศิริวงศ์ ก็เดี๋ยวมารีวิวเสื้อแข่งกันสักนิดนึงนะครับ ปีนี้ใช้ของมิ s ซูโน่นะครับ อันนี้จะเป็นเกรด Player นะครับ
ตัวเสื้อก็ จะเป็นลาย อ่าเขาเรียกอะไรแผนที่แผนที่เขตคลองเตยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวสนาม ก็ ตัวสปอนเซอร์ลงเนื้อผ้านะครับ แต่อันนี้จะเป็นเฟล็กนะครับ โลโก้จะเป็นยางนะครับก็ค่อนข้างทำมาสวยเลยทีเดียว ตัว ช้างเมืองไทยก็เป็นลงเนื้อผ้านะครับจริงๆจะเป็นลงเนื้อผ้ากด หมดเลยนะครับยกเว้นแค่โลโก้สโมสร โลโก้มิซูโน่แล้วก็ การท่าเรือนะครับ เออแต่ตัวเมืองไทยประกันชีวิตเป็นเป็นเฟล็กเหมือนกันนะไม่ได้ลงเนื้อผ้า ก็โดยรวมด้านหน้าเนี่ยสวย สวยเลยครับแต่ว่าติดนิดเดียวครับข้างหลังครับ คือข้างหลังเนี่ยมันมันโล่งเขาเรียกอะไรมันโล่งไป มันโล่งไปมันไม่มีอะไรเลย ตัวการท่าเรือการท่าเรือนี่ ลงเนื้อผ้านะครับ ก็จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ